มันบ่มีสัจธรรมอีหลีเด้อพี่น้อง
สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อความบันเทิง
ลูกก็เลี้ยงมากับมือ ถึงว่าจะเป็นลูกเลี้ยงก็ตามเนาะแต่ว่าเฮาเลี้ยงมากับมือ
ชอบเรื่อง คลิป จะมาเล่าเรื่องอ่า
เลี้ยงจนใหญ่
ครอบครัวที่เพิ่น
แล้วมาเอาเป็นผัวเป็นเมีย พี่น้องคิดว่ามันมีสัจธรรมบ่มันมีความอายบ่มีความละอายบ่
ลูกมาเลี้ยง รับ อ่าเด็กมาเลี้ยง
ลูกก็เอาแม่ แม่ก็เอาลูกแบบนี้
จะ แต่งงานกันนานแล้ว
มัน มันน่าอาย มันบ่มีสัจธรรม บ่มีความคิด
แต่ว่าบ่
ละอายใจตัวเองบ่
บ่มีลูก บ่มีลูกก็เลยอยาก
บ่อายชาวบ้าน บ่อาย
ก็เอา
พระเจ้า บ่อายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในเมือง อ่า
เพิ่นก็เลี้ยง
นี่แหละพี่น้องเอ๋ย
เป็นเด็กชาย
ซุมื้อนี้มันมีสัจธรรมแบบนี้บ่
เด็กชาย
คนเฮา
เลี้ยงใหญ่
โลกมันเลยเปลี่ยนแปลงไป มันเลยเปลี่ยนแปลงไปแบบ
อายุ อ่ายี่สิบ
ในทางที่บ่
ฮักแพง
แม่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เหลือเกินเนาะซุมื้อนี้เนาะ
ฮักแพงขนาด
บ่เคยพ้อเคยเห็น
คือคนมีลูกเนาะแล้วก็
ลูกเอาแม่ แม่เอาลูก
แล้วก็มีความฮัก
พ่อเอาลูก
คือจั่งกับลูกเจ้าของ
อืมเอาลูกตัวเอง
เดะ
แม่ก็เอาลูกตัวเอง พ่อเอาลูกตัวเองเลี้ยงมากับมือจนใหญ่จนโต
ก็โรงเรียนก็บ่เรียน เรียน
มาเอาลูกเป็นผัวเป็นเมีย โอ้ย เป็นตาหน่ายแท้พี่น้องเอ้ย
เลาก็น้อยใจอยู่โอ๊ย
สัจธรรมซุมื้อนี้
อุตส่าห์
คนเฮาคิดอิหยังอยู่
เอามาเลี้ยง
คือพากันเฮ็ดแนวนี้คือ
อุตส่าห์ฮัก ทะนุถนอม
เหตุการณ์ที่บ่าวก้องได้เล่าเรื่องสู่พี่น้องฟัง
คือ เป็นอย่างที่
และก็มีหลายๆคนมาเว้าสู่พี่น้องฟัง หลายๆคนก็พาต่อๆต่อๆกันมา
แล้วทีนี้
โอ้ย แบบนี้แหละบ้านข้อยก็เคยพ้อเคยเจอมา
พอ
เออเคยเห็นมา
พ่อแม่ก็คือว่าแหละอายุมากแล้วจั่งได้
บางทีก็
เอา
พ่อนี่เลี้ยงลูกมากับมือ
เลี้ยงเนาะ จั่งมีลูกจั่งซี้
ลูกใหญ่แล้วเอาลูกมาเป็นเมีย แม่แม่ตายแล้ว
เจ้าของก็ อายุมากวัย
เออ เข้าไปข่มขืนเอาลูกโลดว่า
ผัวป่วย
เออ
ป่วย
แล้วก็กินอยู่นำกัน ลูกเฮ็ดใจบ่ได้ เออ ลูกทำใจบ่ได้
จากไป
ฆ่าตัวตายบางคนก็ว่าเออ
จากไปก็ยังเหลือแต่เมียยังเหลือแต่เมีย
พ่อน่ะมันมีความสุขแหละ แต่ว่ามันบ่มีสัจธรรมมันบ่มีความคิดละอายใจตัวเอง
ดูแล ดูแล กันจั่งซี้
ลูกก็เลี้ยงมากับ
บ่มีพ่อเออหัวหน้าครอบครัว
กับตัว อืมเลี้ยงมากับตัว เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยแบเบาะ
ก็อยู่กันไป
บางคนก็เอาลูกเลี้ยงเป็นผัวเป็นเมียอ้าวลูกเลี้ยงบ่แม่นสายเลือดเดียวกันเอากันได้
อยู่กันไป เข้าปีที่สาม เคย
แต่ว่ามันบ่มีความละอายใจบ่มันบ่มีความละอายใจบ่บ่อายชาวบ้านบ่
เคย เคยมีเมียแต่บ่ได้แต่งคือว่าเด็กน้อยมัน ชอบ
เลี้ยงมากับมือ
จั่งซี้
ถึงว่าลูกเลี้ยงก็ช่างเนาะ แต่เราเลี้ยงมาแต่แดงๆแต่น้อยๆพู้น
เพราะว่า
อืม
เออกินนอน
บ่มีความสำนึกบ่
เที่ยว
บ่มีความละอายใจบ่
คือแบบว่าก็จะเป็น
แต่ว่าบ่าวก้องเจอแบบนี้อายใจขนาด ละอายใจขนาด
สรุปอยู่บ่ได้เมียอยู่
พ่อก็ชั่ว แม่ก็ชั่ว ลูกก็ชั่ว ถ้าว่าเอากันแบบนั้น
เลิกกัน
อย่าว่าเหตุการณ์บังคับเถอะเด้อ อย่าว่าเหตุการณ์บังคับเถอะเด้อ
เลิกกับเมียได้สอง
มันยอมกันแม่นบ่มันเอากัน
ตายเพิ่นก็ คือว่านั่นล่ะ
เทื่อหนึ่งสองเทื่อ ถ้าว่าเทื่อแรก อืม เตือนกันติ
เพราะว่า
เออบ่อยากให้มันเกินเลย อันนี้ติปล่อยให้มันเกินเลยไป
เด็กที่ว่ามันมันแบบมันฉลาด
ปล่อยให้มันเกินเลยไป
มันเล่นแล้ว
จนชาวบ้านชาวเมืองเขาเจ้าเว้าอืม
เอาทุกอย่างสิ่งที่
ว่าพวกนี้บ่อายใจเลยบ่บ่มีสัจธรรมบ่มีความคิดเลยบ่
แล้วทีนี้ เมียก็ถิ้มจั่งซี้เสียใจ
อืม คือปล่อยละเลยเออ
ก็เลย
นี่แหละวัฒนธรรมเฮาเปลี่ยนแปลงไปซุมื้อนี้
เมา ในวันในวันที่ว่าเมา เนาะ
พระเจ้าก็มีลูกมีเมียโพด
พอเมาหนักในช่วง
เออ ไผบ่เคยเห็น บ่าวก้องเคยเห็นมาเบิดแล้วเนาะเว้าสู่ฟัง
คืนก็เลยเข้าไปหาแม่
บางคนก็มีผัวสองผัวสามบางคนก็มีเมียสี่เมียห้าไปทั่วทีปทั่วแดน
เพิ่นเมา
อืม
ก็เลยเข้า
อันนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ที่นี่ก็ไป
นี่ก็เรื่องราวเรื่องหนึ่งที่บ่าวก้องเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังนี่แหละ
จั่งใดล่ะ ใช้กำลัง
บางคนก็ว่าบ่เป็นหยังดอก
ใช้แม่
อืม มันบ่แม่นสายเลือดเดียวกันแต่ว่ามันบ่มีความละอายใจบ่พี่น้อง
แรกเดะนี่ ครั้งแรก
เว้าสู่กันฟังดูแหละ
แม่นั่นจักสิเฮ็ดจั่งใด
มันบ่มีความละอายใจ
คันสิ
บ่าวก้องละอายใจเดะ บ่กล้าเฮ็ดดอกพี่น้องเอ๋ย
เอาเรื่องเอาราว
บ่กล้าเฮ็ดอีหลี
มาด้วยความที่รักจั่งซี้
ถึงว่าลูกสิยาว อ่า สิใหญ่เป็นบ่าวเป็น
ก็ปล่อยไป ครั้งแรกก็ปล่อยไป
สาวหล่อ
เออครั้งแรกครั้งสองครั้ง
ส่ำใดก็โอ้ยมันบ่มีความคิดดอกแบบนั้น ละอายใจพี่น้อง
ก็เลยปล่อยเพิ่น
จักสิคิดหยัง บางคนเขาเจ้าว่าโอ้ย
ทีแรกแม่ก็เข้าใจว่า เออ
ข้อยละอายใจ ข้อยบาปในใจเดะ
เมาแล้วขาดสติ
คันเฮ็ดแบบนี้ขอให้ตายเลย
แม่ก็เลย
ดีกว่า อืม
แบบว่า
บ่เอาดอก
บ่เอาเรื่อง
สิเอาความมีแรงตัวเอง
บ่เอาเรื่องก็ผ่าน
แต่มาให้ชาวบ้านชาวเมืองเว้านี่สิไปใช้ชีวิตจั่งใด
พอหลายครั้ง
ไปใช้ชีวิตจั่งใดในสังคมแม่นบ่ล่ะ
ก็รู้สึกแล้วว่า เออ มันบ่แม่น มัน
ไปใช้ชีวิตในจั่งใดในสังคม แม่นเดะพี่น้อง สิไปใช้ชีวิตจั่งใด อายคนนะบ่าวก้อง อืม อายคนนะไปเฮ็ดแนวนั้น
บ่มีอิหยังกับเจ้าของ
มันบ่มีสติบ่ เป็นพ่อเป็นแม่คนอืม
แต่พออยู่กันไปอยู่กันมา
ตักเตือนเป็นหยังลูกเออ
ก็ปล่อยเลยตามเลย ก็คืออยู่
เทื่อหนึ่งเทื่อสองอิหยังไปแฮ่งปล่อยไปเลยเนาะ
กัน เป็น
เว้าแล้วมีแรงแม่นบ่ล่ะ ไปแล้วทั่วทีปทั่วแดน ความ
ชาวบ้านก็ว่าเนาะ
นี่แหละความของคนมันมีตรรกะ ความมันมีความ
เอาว่าเอาเงิน เลี้ยงเป็นผัวอยู่ดีดีเป็นผัวแล้วบาดนี้ชาวบ้านก็เว้ากันหลายคน
อ่าแบบเขาเอิ้นจั่งใด มีความ เขาเอิ้นจั่งใดพี่น้อง บ่าวก้องเว้า เว้า
เออ
บ่จักคำนี้นะ
ก็เว้าลักษณะง่ายง่ายก็คือบางคนจนแบบว่าบางคน
มันเป็นคำแบบ คน คิดแบบลามกจักหน่อยคนมีตัณหาจักหน่อย
ได้คบ กับเลา เลาว่า
เออ คนมีตัณหาเลยเนาะ เออคำนี้แหละ
เข้าใจเลาว่า
คนมีตัณหาเนาะ
คันสิเว้า
เฒ่าแล้วลูกใหญ่แล้วเนาะ
จั่งแก้
เป็นแสกเป็นสาว เป็นบ่าวเป็นแพ้วไป
แต่คันสิว่าเต็มใจมันก็บ่แม่นเลา
บ่มีความอดทนบ่มีความกดดันว่าลูกหล่อลูกงาม
คือจั่งแบบ
เออ
คือ คือเลาเลาเลาบ่รู้ว่าเลาสิสิแก้ปัญหาจั่งใดจั่งซี้แหม
บางทีก็พ่อเลี้ยงคิดกับลูกเลี้ยง อ่า
เลาก็ปล่อยเลยตามเลย
บางทีก็แม่เลี้ยงคิดกับลูกเลี้ยง
ก็อยู่กันไป
บางทีก็ลูกเลี้ยงคิดกับแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงโอ้
อยู่กันไป อยู่ไปอยู่มาก็อยู่
ย มันเป็นอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ทีแรกบ่าวก้องก็ว่าบ่เคยเห็นดอก
หลายคนก็ว่า เออ
แต่ว่าเราใหญ่มารู้เรื่อง
ก็ไคอยู่ดอกล่ะผัวบ่อยู่จั่งซี้แหม
เนาะ เห็นเรื่องราวแบบนี้แล้วโอ้ยเป็นตาหน่ายคัก
เมียก็บ่มีเออ แม่ก็บ่จั่งซี้เนาะ
เป็นตาหน่ายคักบ่คิดว่าบ้านเมืองเราสิ
ก็สิเป็นหยัง บ่แม่น
เป็นแบบนี้เออบ่คิดว่าบ้านเมืองเราสิเกิดลักษณะแบบนี้เกิดเหตุแบบนี้
สายเลือดเจ้าของ เอาก็สิบ่ผิดเจ้าของจั่งซี้ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้
โอ้ตาหน่ายพี่น้องเอ๋ย
แต่ว่าเลาอยู่นำกัน
ผู้ใดก็จะมาชั่ว ลูกก็ชั่ว แม่ก็ชั่ว พ่อก็ชั่ว เออ ถ้าว่าเฮ็ดแบบนี้เนาะ
กับลูก กับลูกที่เอามาเลี้ยง
มันบ่มีสัจธรรม บ่คิดเบิ่งละอายใจชาวบ้านชาวเมือง
เออ แต่ว่าเพิ่นน่ะจะเป็นคนแบบ
บ่คิดว่าเออสิไปใช้ชีวิตจั่งใดในสังคมบ่คิดว่าลูก
สติสตังค์แบบปั๊บปั๊บ อยู่นานไป
สิไปใช้ชีวิตจั่งใดในสังคม ชาวบ้านชาวเมืองเขาจะรับได้บ่ เออ ลูกเลี้ยงมากับมือถึงว่าบ่แม่นจะออกมา
เออ หาทางจีบ
รู้เจ้าของก็ตามช่างเนาะอืม
แต่กี้
แต่บ่ บ่มีสัจธรรม
ใจดีดี
บ่มีความคิดละอายใจ
แต่พอเพิ่น อ่า
บ่คิดว่าลูกเต้าสิไปใช้ชีวิตจั่งใดในภายภาคหน้าถ้าว่าออกได้ลูกได้เต้ามาแบบว่า
ติดเพื่อน ก็ กินไปดื่ม
โอ้ย พ่อเลี้ยงเอากับลูกเลี้ยงเออ
ของมึนเมาทุกอย่างที่เพิ่นจะเอา
แม่เลี้ยงเอากับลูกเลี้ยงเออออกลูกออกเต้ามา
ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น
บัดชาวบ้านชาวเมืองเออ
อ่า สติสมองเพิ่น
เขาไปเว้า โอ้ย มึงนี่พ่อกับแม่มึงนี่เป็นพ่อแม่กันแท้แท้
บ่
เป็นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มึง
คันสิ คันสิไล่
มาแท้แท้ พากันเอากันได้มึงออกมานี่ อู้ ลูกสิอายใจจั่งใดบัดตานี้ลูกสิทำใจจั่งใดบัดตานี้
สงสาร
ลูกหลานออกมา
ก็เลย เลาก็เลยบอกว่า
อืม ได้ยินชาวบ้านชาวเมืองเขาเว้าแบบนี้
คิดเบิ่งแล้วมันก็น่าสิเป็นกรรมของเจ้าของจั่งซี้
ได้ยินเขาเว้าพื้นแบบนี้ พี่น้องตั้งสติดีดี
มันก็น่าสิ
ตั้งสติดีดี ใหญ่แล้วเนาะ อืม
เออไหนไหน
ตั้งสติดีดี อย่าให้ชาวบ้านชาวเมืองเออถ้าคนสิคิดเรื่องราวแบบนี้
ใช้กันไปมัน ก็เป็นซะ
มันอายชาวบ้านชาวเมืองเขา
ก่อนนี่สิมารู้ตอนนี้มาเป็นแม่ตอนนี้ก็เป็นเมีย
เนาะ ผู้ใดสิไปเฮ็ดแบบนั้นแม่นบ่พี่น้องเอ้ย
คันว่าคันว่าเป็น
ชั่วคักใด มันมีส่วนน้อยมีแต่ว่าส่วนน้อยอืม
ใช้กรรมใช้ ให้มันจบสิ้นในชาตินี้เลาว่า
บ่าวก้อง
ก็
เคยเห็นเนาะ
เห็นแล้วก็
มันมีส่วนน้อยเนาะ
ฐานะครอบครัวก็บ่
แล้วก็บ่แม่นแต่บ่าวก้อง
พอผัวจากไปฐานะครอบครัว
คือพี่น้องหลายๆคนเนาะ หลายๆหมื่นคนก็เคยพ้อเคยเห็นมา มาเว้าสู่บ่าวก้องฟังถ้าพี่น้องบ่เชื่อพี่น้องเข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์
สิ่งที่เฮ็ด
บ่แม่นว่าเขาเจ้าแต่งเรื่องขึ้นมาเนาะ
ด้วยวัยที่
บ่แม่นว่าเขาเจ้าแต่งเรื่องขึ้นมา มันเป็นเรื่องจริง
ลูกคิดต่อว่าเลี้ยงจั่งซี้
เออ ที่เขาเจ้าอิงตามความเป็นจริงที่เขาเจ้าเห็นมาแล้วมาเว้าสู่พี่น้องฟัง
เป็น เป็นหยัง
นี่พี่น้อง
คือเลี้ยง
พี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่เชื่อว่ามันมีอีหลีบ่เรื่องแบบนี้ มีแท้พี่น้อง
แถมยังเป็น
บางคนก็เม้นเข้ามาว่าโอ้ย
อ่า
ลูกมันชั่วคัก อืม บางทีก็เอาหมู่มารุมแม่เจ้าของ ความชั่วของลูก บางคน
มันก็
ลูกเด้พี่น้อง ฟังเด้อ
บ่ถึงร้อยปี
บางคนเนาะ ลูกเต้าก็
ทนอยู่กันไป
บางคนก็ชั่วคักอีหลี
ใช้กรรมไป
บางคนไปติดสิ่งเสพติดต่างๆนานาเออ
ไป
หลงระเริงนำหมู่นำคู่
เลาว่า
เออ หลงระเริงในความชักชวนของหมู่ของคู่ มาดูลอง ลองแม่มึงดู แม่มึงบ่มีผัวโอ้
เลาก็เชื่อ
บ่ทัน
เลาก็ปลอบใจ
เออ ของบ่ได้ทำงาน เราไปลองเบิ่งบ่ บัดสิว่าความคิดเขาแบบนี้เดะ อืม นี่แหละความคิดชั่วๆของลูกพี่น้องเอ้ย
มันก็บ่มีทาง
เว้าสู่กันฟัง
ก็อยู่ก็อยู่ใช้ชีวิต
เว้าต่อๆกันฟังเตือนลูกเตือนเต้า
เป็น
ถ้าว่าคนที่
แบบว่า
อ่า ปล่อยแล้วเนาะอ่าปล่อย
สามารถอยู่ จน
เนื้อปล่อยตัวให้ลูก
อ่า
เออ หรือว่าพ่อเลี้ยง
เบิด
ที่หลงระเริงเออ
สุดท้าย
เห็นลูกงาม โอ้ย กูอยากได้ลูกกูเป็นเมียเด้ มันงามก่อนเชยชมก่อนเขาก่อนหน้า
บ่คิดว่าสิ
บัดสิว่าความคิด
ซี้แหมสิผัวหนี
เพราะว่าเหตุการณ์หรือข่าว
คันสิว่าลูก
อ่ามีหลายแรงที่พ่อเลี้ยงเอาลูกเลี้ยง นับแต่
ถิ่ม
พ่อแท้ๆเอาลูกแท้ๆเป็นเมียก็มีพี่น้องเอ้ย
ที่บ่แม่นลูกที่มาเกิดอยู่ในท้องเจ้าของแต่กลับ
นี่คือความชั่วของ คนที่แบบ
มาเลี้ยง
มีตัณหาราคะ
เผชิญชะตากรรม
นี่ คน คนที่มีตัณหาราคะ มันเป็นแท้ๆพี่น้องเอ้ย มันเป็นแท้ๆความชั่วของคนมันบ่มีสิ้นสุด
ให้มันอยู่ตรงนี้แหละเลาว่าเป็นหยัง ก็ให้มันเป็น
แต่ว่าความดีของคนก็บ่มีสิ้นสุดคือกัน
ทุกคนฟังคลิป
แล้วแต่เราสิเดิน
มีความคิดเห็น
ในทางเส้นใด
มาพูดคุยกัน
เดินทางในเส้นทางที่ดีมันก็ดีไปแม่นบ่พี่น้อง
กัน ทางเอฟ
เดินทางในเส้นที่ชั่วมันก็ชั่วไป
ซี
อืม
นะคะขอบคุณทุกการ
คนเรา เออ มันมีตัณหาราคะ ถ้าตัดตัวนี้ได้เนาะ
ช่อง
ถ้ามีคนเรามันมีอยู่แล้วตัณหานี่เออ
จ๋าดูคือสิมี
ตัณหามีอยู่คู่คนเนาะ
มันก็มี
บางคนก็มีคือตัณหา
ตื่นเต้น
แต่ว่าตัณหาเราอยู่นำเมียเรา
ฟัง
เราคิดหยังเราก็อยู่นำเมียเรา
จ้า
อ่า อยู่นำครอบนำครัวเรา
กำลังใจกันด้วยจ้า
เราบ่ไปหลงระเริง บ่ไปคิดต่อเออ
สวัสดี
เรื่องลามกจกกะเปดต่างๆนานา เราก็อยู่ได้ แม่นบ่พี่น้อง มันมีทุกคนนะตัณหาราคะนี่พี่น้องเอ้ย อยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากโลภนั่นโลภนี่ แต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขตตัวเอง ต้องอยู่ในขอบเขตตัวเอง อืม อย่าไปเฮ็ดให้ชาวบ้านชาวเมือง อย่าเฮ็ดให้มันผิดสัจธรรมบ้านเราเนาะ เพราะว่าบ้านเรามันก็มีคือมีแปรเนาะ บางคนเดี๋ยวนี้นะมันมีกฎหมายออกมาหลายๆอย่างหลายๆแนว พ่อเลี้ยงข่มขืนลูกเลี้ยง ถ้าว่าลูกเลี้ยงบ่สมยอมต่างๆนานา หรือว่าสมยอมก็เป็นผิดกฎหมาย เออ เป็นเรื่องเป็นราวไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ บ่าวก้องก็งึดหลายกับความคิดของคนเนาะพี่น้องเนาะ ที่เขา เขาเฮ็ดกันได้แนวใด เขายอมกันได้แนวใด มันเกินไปนะนะ เออ มันเกินไปพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือบ่าวก้องเว้าสู่เรื่องเรื่องนี้แหละ แม่เอาลูก ลูกเอาแม่ อืม ທີແລກກໍແມ່ກໍເທື່ອໜຶ່ງເທື່ອສອງກໍບໍ່ໄດ້ຕັກເຕືອນລູກ ແຮ່ງປ່ອຍໃຫ້ລູກລະເລີງຈົນໄປເປັນຜົວເປັນເມຍກັນເນາະ. ບາງຄົນກໍພໍ່ລ້ຽງເອົາລູກລ້ຽງ ເຖິงວ່າພໍ່ແທ້ໆເອົາລູກແທ້ໆກໍມີ ເອີ ກໍປ່ອຍໃຫ້ລະເລີງຈົນເປັນຜົວເປັນເມຍກັນ ເອີ ຢູ່ກິນນຳກັນ ໂອ້ ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະໂລກປ່ຽນແປງໄປ ອືມ ວັດທະນະທຳເຮົາກໍຍັງຄົງຄືເກົ່າ ແຕ່ວ່າສັດຈະທຳຕ່າງໆນານາມັນປ່ຽນແປງໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ. ພີ່ນ້ອງມີຄວາມຄິດເຫັນຈັ່ງໃດ ຄອມເມັນເຂົ້າມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.